ทำไมทหารรัสเซียและทหารยูเครนถึงกลัวกระสุนแบบนี้ และกระสุนแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรทำไมทหารสองประเทศถึงกลัวมาฟังกันนะครับ กระสุนแบบนี้มีชื่อเรียกว่า Air Burst Bouncing High Explosive Grenade with Self Destruct นะครับ หรือเอาง่ายๆมันก็คือกระสุนที่ยิงออกไปแล้วเนี่ยสามารถทำการระเบิดกลางอากาศและตั้งเวลาในการทำลายตัวเองได้นั่นเอง และรุ่นที่พูดถึงจะเป็นรุ่น สี่สิบมิลลิเมตร เอ อาร์ ยี่สิบห้า พี วี โอ จี ยี่สิบห้า เอ บี เอช อี เอส แซด เอส ดี นะครับ ขออภัยชื่อยาวชิบหาย โดยความน่ากลัวของกระสุนแบบนี้เนี่ยนะครับ อย่างแรกเนี่ยมันสามารถติดตั้งบนปืนไรเฟิลได้หลายรูปแบบนะครับ ที่สำคัญเวลายิงออกไปแล้วเนี่ยมันจะมี สอง ฟังก์ชันการทำงานหลักๆ ฟังก์ชันแรกนะครับ เมื่อตกลงไปกระทบกับวัตถุเนี่ยจะทำการระเบิดนะครับ และแน่นอนว่าหากยิงไปแล้วมันไม่ระเบิดเนี่ยก็จะมีตัวจุดชนวนที่สองที่จะทำการระเบิดเองภายในประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วินั่นเอง หรือแย่กว่านั้นนะครับ สามารถทำการตั้งเวลาให้มันระเบิดกลางอากาศได้ เรียกได้ว่าทหารที่หลบอยู่ในสนามเพลาะหรือทหารที่อยู่ในที่โล่งเนี่ยยังไงก็ต้องโดนสะเก็ดระเบิดแบบนี้อยู่ดี ถึงแม้มันจะไม่ระเบิดหรือกระสุนด้านนะครับ ตัวจุดชนวนที่สองจะทำการระเบิดตัวเองให้โดยอัตโนมัติภายใน สิบสี่ถึงสิบห้า วินั่นเอง ที่สำคัญมีการรายงานว่าทั้งฝั่งรัสเซียและฝั่งยูเครนเนี่ยใช้กระสุนระเบิดแบบนี้นั่นเอง และสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดในปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ได้นะครับ หรือปืน เก้า เอ เก้าหนึ่ง Rifle หรือสามารถใช้เครื่องยิงลูกระเบิดแบบ สี่สิบ เอ็ม จี แอล ก็ยิงได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นกระสุนที่ทั้งสองประเทศเนี่ยกลัวมากๆมากๆ เพราะมีการใช้งานในสมรภูมินั่นเอง ถึงยิงแล้วไม่ระเบิด ยังไงมันก็ระเบิดจากตัวจุดชนวนที่สองแบบที่กล่าวไปอยู่ดีนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารรัสเซียและยูเครนถึงกลัวกระสุนแบบนี้